สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ คันคาย ชาแนลครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งสะพานข้ามแม่น้ำบางสำแพครับ สะพานลงน้ำลงทะเลนะครับ ทางน้ำไปทะเลเป็นสะพานบางสำแพนะครับ มื้อนี้วันที่ 19 พฤศจิกายนนะครับ วันลอยกระทง พาพี่น้องมาเบิ่งความงามของอีเกิ่งหรือว่าดวงจันทร์เนาะครับ ส่องลงน้ำงามๆ พี่น้อง นี่ครับความงาม นี่ครับ สะท้อนน้ำขึ้นมา อย่างงามเลยพี่น้อง ตอนนี้น้ำขึ้นครับ แต่ว่าน้ำนิ่งแล้วพี่น้อง มาไปชมความงามของอีเกิ่ง ส่องสะท้อนน้ำเนาะครับเนาะ ตามธรรมดาแล้ว หาปูหาปลา ลงไปทางนี้ ตอนนี้น้ำกำลังลงครับ ลงไปทางนี้ก็จะเป็นทะเลครับ ไปสู่ปากอ่าวบางตะบูนครับ พาพี่น้องมาชมความงามครับ ทางที่ท้องฟ้ากำลังสิเบิดแสงนะพี่น้อง รับชมนำกันครับพี่น้อง ส่องแสง บ้านหลังนี้ก่อน เบิ่งมันส่องลงน้ำพี่น้อง เบิ่งแล้วคล้ายๆ อีเกิ่งสองดวงนะครับ นี่คือดาวครับพี่น้อง บ่แม่นอีเกิงครับ มีคนมาลอยกระทง นี่ครับ